นี่
สวัสดีค่ะ
จะเป็นเคี้ยวเป็น
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะเผอิญว่าน้องเอกอยากกินเกี๊ยวต้มอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ เกี๊ยวหาซื้อได้ตามที่ร้านเวียดนามเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ
หรือมันสองอัน
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็แกะออกมาให้เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแผ่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็หมักหมูนะคะ หรือเนื้อก็ได้นะคะ เนี่ยหมักใส่ซอสนะคะซีอิ๊วอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วก็ทำอันนี้ก่อน
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะห่อยังไง ไปดูกันค่ะ
บายบาย
หลังจากปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาห่อหมูกันค่ะ นี่นะคะห่อหมูแบบนี้นะคะ ใช้น้ำประกบอย่างนี้นะคะ ทำกินกันเองไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะ เนี่ยค่ะ
ไม่อยากจะใช้ถุงมือ
นี่นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอห่อหมูเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หมูมันเริ่มสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมา เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ แต่เราจะเอาให้อีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะคะ หลังจากสุกแล้วเราก็ เอาถ้วยใส่น้ำมันหมูไว้นะคะ จะมีน้ำมันหมูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ตักช้อนตรงนี้ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ช้อนขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ เอามาใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ เราดูแล้วนะคะ น่าจะสุกเรียบร้อยแล้ว พอเราช้อนขึ้นมา เดี๋ยวเรามาคลุกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ พอคลุกกับน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่ติดกันนะคะ เนี่ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อยู่เมืองนอกเมืองไทยทำได้เหมือนกันง่ายค่ะ เพราะว่าของเราที่อยู่เมืองนอกก็คือต้องดัดแปลงนี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะจะเป็นตัว เห็นไหมคะเนี่ย ทำไม่ถึงแพ็คนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ กับเกี๊ยวต้ม ถ้าเสร็จแล้วอยากกินต้มที่มีน้ำซุปก็เอาเนี่ย ไปใส่ไว้ในน้ำซุปก็กินได้เหมือนกัน ไปลองทำดูนะคะ ลาไปก่อนในคลิปนี้สวัสดีค่ะ